สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับบักจินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้จะเป็นทางด้านของตู้สุ่มท่าทางนั่นเอง ซึ่งท่าทางจะเป็นท่าแบบไหน เท่ไหม คุ้มไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกัน กดไลค์ กด sub กดติดตาม กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผมไปวันนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่า ตู้หรรษาการันตีนั่นเองนะครับผมวันนี้ซึ่งจะมีด้วยกันสองท่านะผมท่าแรกจะเป็นท่านี้เลยนะครับผมฟรีไฟเล่นมากี่วันแล้ว แล้วก็แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นท่ามองจนตาเบลอนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งหลายๆคนอาจจะชอบนะท่านี้นะท่าที่แบบว่าบ่งบอกว่า ไอ ดี ตัวเองเล่นมากี่วันแล้วนั่นเองนะครับผมเออสามารถเช็คได้นะนี่เช็คได้นะผมว่าคุณเล่น Free Fire มากี่วันกี่ปีแล้วนะครับผมด้วยท่าทางอันนี้นั่นเองนะครับผมกิจกรรมเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะผมไปจบในวันที่ หก กรกฎาคมกันเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นั่นเองนะครับผมไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปเลยนะผม ไปครับผม เข้ามาปุ๊บโอ้โห เป็นตู้แบบนี้พี่โคตรเกลียดเลยนะครับผมแต่ว่ามันแบบยังไงอะ โอ้โหเป็น พี่ไม่ชอบอะตู้แบบเนี้ยเออ โอ้โห มันมีด้วยกันสองท่านะผมแล้วก็จะมีเกลือให้ด้วยนะจำนวนฝั่งละห้านะห้าห้าสิบ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแบบสุ่มรางวัลใหญ่นั่นเองไม่ว่าน้องจะได้ท่า เป็นท่าเช็คว่าน้องเล่นมากี่วันแล้วหรือว่าอีกท่าหนึ่งท่ามองจนตาเบลอนั่นเองประมาณนี้นะครับผม นี่เช็ด เบลอจริงอ่ะถ้าหมุนอยู่แบบนี้เบลอจริงเนี่ยเออ แล้วก็อีกท่านึงครับผมจะเป็นประมาณนี้นี่ก็ของพี่ก็เล่นมา สองพันสามร้อยยี่สิบแปด วันแล้วนั่นเองนะครับผมคือใครเล่นมากกว่าพี่ก็คอมเมนต์ได้นะว่าเล่นไปแล้วกี่วันนั่นเองนะครับผม ไปซึ่งตัวนี้ง่ายๆมากเลยนะผมคือกฎกติกาในการเล่นก็คือหนึ่งครั้งจะใช้ห้าเพชรส่วนหนึ่งรอบใช้แปดร้อยนี่พี่ไม่ชอบตรงนี้ตรงที่แบบว่ามัน มันใช้เพชรเยอะเกินไปนะผมเออถ้าแบบว่าน้องแบบว่าดวงเกลือจริงคือแบบว่า ก็แปดร้อยเสียไปเลยนะแต่ว่าถ้าน้องแบบว่าดวงดี ก็ ในหนึ่งรอบสมมุติออกครั้งที่ห้าแล้วก็ถัดจากครั้งที่ห้าน้องจะได้เพชรคืนเออประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรมนี้พี่เชื่อว่าหลายๆคนก็ เล่นเป็นนะครับผมไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมแต่ก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะผมเร็วๆนี้ก็จะครบ ห้าพัน sub แล้วนั่นเองนะครับผมเออครบ ห้าพัน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรให้น้องๆนั่นเองนะครับผมมีกิจกรรมให้เล่นนะเออสำหรับน้องไหนอยากได้เพชรก็ช่วยกันติดตามแล้วก็กดแชร์ ให้ขึ้นฟีดด้วยนะครับผมไป หนึ่งรอบเฮ้ยไปไล่เกลือก่อนนะผมมาไล่เกลือในทุงทุงทุงแล้วกันนะผมมา จัดไปครับผม โอเค ครั้งเดียวนะพอนะ หรือว่าอีกรอบมา อีกรอบก็ได้มา โอ้ได้ชุดซ้ำว่ะ เฮ้ย แสดงว่าดวงมานะครับผม มา แปดร้อย หรือว่าสุ่มแบบหนึ่งรอบก่อน หนึ่งครั้งก่อน มา หนึ่งครั้งก่อนแล้วกันนะผม โอเค เห็นโชคชะตาแล้วเออ <laughs> ถ้าใครสังเกตดีๆนะผมหนึ่งครั้งเมื่อกี้มันห้าเพชรนะ ตอนนี้มันใช้สิบเพชรแล้วนั่นเองครับผม ก็มันจะบัฟขึ้นบัฟขึ้นบัฟขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม มา หนึ่งรอบเหลือจากแปดร้อยเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้านะผม มา กด สุ่มเลยดีกว่านะผม มา เฮ้ย เฮ้ย เอาดี อื้อหือ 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 อ่ะเหมาตู้ เฮ้ย เหี้ย มันโถ ได้ท่าอะไรไม่ได้วะโถเอ้ยได้ท่านี้ โอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับจานเนี่ย โอ้โห มา อีกรอบนึงครับผม ไม่ได้ว่ะ มันต้อง มันต้องเอาไว้ได้จริงๆนะผม ท่านี้ มา จัดไปครับผม ฮึบ ออกหน่อยเหอะเอ้ย เฮ้ย ของน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นกิจกรรมแรก เอ้ย อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เย็ด นึกว่าต้องเหมาตู้แล้วเมื่อกี้ ได้เพชรคืนมาเท่าไหร่วะ ได้เพชรคืนมาสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับพี่จ่ายไป สามร้อย ห้าสิบ เมื่อกี้แปดร้อย แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้ โอ้โห แต่ดวงดีนะที่แบบว่าไม่ต้องเหมาตู้แล้ว พี่เนี่ยแบบว่าเชื่อ พี่นึกว่าแบบว่าต้องเหมาซะแล้วนะ เออเมื่อกี้ <laughs> อีเชี่ยเอ้ย ดีนะแบบว่าได้เพชรคืนมาสี่ร้อยห้าสิบ โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมตู้หรรษาการันตีนั่นเองนะผมน้องคนไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญคือเหมาตู้กันไหมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยละกันนะผม นี่จะเป็นกิจกรรมแรกเลยนะครับผมที่แบบว่าพี่แบบยอมทุ่มหมดตัวนะที่แบบว่ากด กดสุดจริงอะเออ ซึ่งถ้าใครดูมาแบบว่าจะเห็นนะว่าพี่แบบว่าไม่ได้กดสุดอะไรขนาดนี้นะ <laughs> แต่ว่าท่านี้มันต้องเอาจริงๆนะผมเป็นแบบว่ามันบอกมันบอกวันนั่นเองว่าคุณเล่นไปกี่วันแล้วนั่นเองเออ โอเคแล้วผมก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ที่สำคัญคือน้องคนไหนเล่นไปกี่วันแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซงใหม่สวัสดีครับ ลาด้วยท่าเบลอนะ